สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ เราจะพูดถึง 5 ขั้นตอน การเลือกซื้อประกันภัยที่ work ที่สุด เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ เพราะอะไรวันนี้ถึงพูดถึงเรื่องนี้คะหลายคนนะคะมีความกังวลใจมากค่ะ เวลาที่จะเลือกซื้อประกันภัยรถยนต์แต่ละครั้งนะคะ ว่าจะเลือกซื้อแบบไหนดีนะคะ ความคุ้มครองยังไงนะคะทำยังไงถึงจะไม่โดนโกงโอ้โห เยอะแยะมากมายเลยนะคะทำให้เราเทียบเบี้ยกับที่นู่นที่นี่เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ วันนี้มีเคล็ดลับง่ายๆเลยค่ะ ถ้าคุณทำตาม 5 ขั้นตอนที่แนะนำในวันนี้นะคะ รับรองว่าปิดประตูของความกังวลใจไปได้เลยนะ เรามาเริ่มที่ข้อแรกกันก่อนเลยนะคะ ถ้าเรามีความกังวลใจเรื่องอะไรให้เรากลับมาดูค่ะ เพราะว่ามันจะมีผลต่อการเลือกซื้อแบบประกัน ว่าเราจะซื้อประเภทไหนดี 1 2 3 4 5 นะคะ เรามาดูก่อนว่าเราอะค่ะ ตัวเราเองค่ะ กังวลใจเรื่องอะไรบ้างนะคะ เช่น เรากังวลใจเรื่อง น้ำท่วม เพราะแถบที่บ้านเราอยู่นะคะ มีน้ำขึ้นน้ำลงบ่อยๆหรือ กังวลใจว่ากลัวไฟจะไหม้รถ เพราะว่ารถของเราติดแก๊ส หรือเรากังวลใจว่ากลัวรถของเราจะหายนะคะ เพราะเราจอดรถไว้ที่หน้าบ้าน ทุกวันนะคะ อันนี้คือความกังวลใจของเรานะคะ ข้อที่2นะคะ เกี่ยวเนื่องกับข้อที่1อะไรไม่จำเป็นแล้วตัดออกได้ เช่น บ้านเรามีรั้วรอบขอบชิดอยู่แล้วนะคะ จอดรถในบ้านตลอด แล้วไม่ค่อยได้ไปไหนไกลๆ หรือจอดในที่ปลอดภัยตลอดนะคะ เหล่านี้เราก็ไม่จำเป็นจะต้องดูให้ cover นะคะ เรื่องรถหายก็ได้ ก็ตัดความคุ้มครองตรงนี้ออกไป การตัดความคุ้มครองบางส่วนบางส่วนออกไปนะคะ มีผล 2 อย่าง 1. การเลือกซื้อแบบประกันนะคะ 2. มีผลกับเบี้ยประกันอย่างแน่นอนนะคะ ดังนั้นเนี่ยค่ะในข้อ 2 ให้เราดูความไม่จำเป็นนะคะ ดูความไม่จำเป็นแล้วตัดออกไปได้เลยนะคะ มาสู่ข้อ 3 ค่ะ ข้อ 3 นะคะ ให้เรา เลือกอู่หรือศูนย์ที่จะซ่อมรถเราเวลาเกิดเหตุ หรือถ้าเรามีอู่ในดวงใจอยู่แล้วนะคะ ให้เราเช็คไปที่อู่นั้นๆเลยค่ะว่าอู่นั้นนะคะ รับประกันของบริษัทอะไรบ้าง แล้วขอเบี้ยประกันไปที่บริษัทนั้นๆ หลังจากที่เราได้เบี้ยมาแล้วนะคะ มาสู่ประเด็นที่ 4 ค่ะ ประเด็นที่ 4 ค่ะ ให้เราค่ะเลือกประกัน ที่มีศูนย์ดูแลในพื้นที่ ที่มีศูนย์ดูแลในพื้นที่ที่เราอยู่ เพราะอะไรคะ เพราะว่าเวลาที่เราติดต่อประสานงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขอคำแนะนำเรื่องต่างๆนะคะ ขอสลักหลัง หรือเรียกร้องค่าสินไหม ต่างๆนะคะ เราจะสามารถเข้าไปดีลงานนะคะ เราจะเข้าไปดีลงานและติดต่อประสานงานได้ง่าย และสะดวกกับเรามากที่สุด ดังนั้นให้เราเลือกเลยค่ะ คิดเผื่อไว้เลยว่าถ้าเกิดเหตุล่ะ บริษัทเนี้ยจะดูแลเราได้ไหม ให้เราคิดแบบนี้ไว้ก่อนเลยนะคะ มาถึงข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายข้อ 5 นะคะจำเป็นและสำคัญมากๆเลย คืออะไรเอ่ย คือเรื่องของการเลือกตัวแทน และโบรกเกอร์ที่จะดูแลเรานะคะ ข้อนี้สำคัญที่สุด เพราะว่าอะไร เวลาที่เราเกิดเหตุนะคะ หลายครั้งเลยค่ะ ที่เราเองไม่มีความรู้เรื่องประกันภัยเนาะ เราก็จะเอะอะโวยวายนู่นนั่นนี่ หรือว่าการติดต่อประสานงานเป็นไปด้วยความยุ่งยาก แต่ถ้าเรามีตัวแทนให้คำปรึกษาและช่วยดีลหรือประสานงานแทนเราได้ เราจะรู้สึกอุ่นใจสบายใจนะคะ เราจะรู้สึกว่ามีคนช่วยเรานะคะ หลายคนที่ซื้อประกันภัยโดยที่ไม่มีคนดูแลเลยนะคะ อันเนี้ยต้องบอกเลยว่า มีคนชี้ช้ำเรื่องนี้เยอะแล้วนะคะ มีคนชี้ช้ำเรื่องนี้เยอะแล้ว ปัญหาของการไม่ได้รับความสะดวก หรือการที่เราไม่มีความเข้าใจเรื่องประกันนะคะทำให้เราไม่ทราบขั้นตอนต่างๆ ปัญหาการประกันภัยก็ตามมา โอเคค่ะ นี่คือ 5 วิธีหรือ 5 ขั้นตอนในการเลือกซื้อประกันภัย เห็นไหมคะว่าเราไม่ได้พูดถึงอะไรเลย ใน 5 ข้อนี้ไม่ได้พูดถึงเบี้ยประกันเลย เพราะว่า มันไม่ได้จำเป็น เพราะเบี้ยประกันที่ให้มาแต่ละบริษัท ถ้าเราเลือกตาม 5 ขั้นตอนนี้แล้ว แล้วก็คุณจะได้เบี้ยประกันที่ดีที่สุด และแบบประกันที่ดีที่สุด เวลาที่เกิดปัญหานะคะ เวลาที่คุณเคลม หรือเวลาที่รถเรานะคะ ต้องเข้าเคลม มีอุบัติเหตุ เราจะไม่มีปัญหาเรื่องของการ รับประกันเลยนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญมากกว่าเรื่องเบี้ยเลย ซึ่งหลายๆคนไปโฟกัสนะคะ หาเบี้ยถูกอย่างเดียวเลยนะคะ ในเมื่อเราอะค่ะ ติดกระดุมผิดมาตั้งแต่เม็ดแรกเลยนึกออกไหมคะ เราไปโฟกัสเบี้ยหาเบี้ยถูกหาเบี้ยถูกหาเบี้ยถูกนึกออกไหมพอสุดท้ายแล้วปัญหาเกิดขึ้นเราก็ออกมาโวยวายกันนะคะทำให้การฟ้องร้องการเรียกร้องเรื่องของการประกันภัยมีเยอะมาก ด้วยความที่เราไม่เข้าใจนะคะ ด้วยความที่เราไม่เข้าใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ ถ้าเราทำตามขั้นตอนนี้นะคะ ที่เอาแนะนำไป รับรองว่าปัญหาประกันภัยจะหมดไปแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและให้กำลังใจกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย